มาสู่ช่วงเปิดประตูดวงจากผมศรรัก ลิเกนักพยากรณ์เราจะมาดูดวงกัน 12 ราศีนะฮะแบ่งเป็น 3 กลุ่ม กลุ่มแรกนะครับดีที่สุดฉุดไม่อยู่ กลุ่มที่ 2 ดีปานกลางไม่ดีมากไปและไม่ดีน้อยไป กลุ่มที่ 3 รู้กันไว้แก้ดีกว่าแย่ แล้วแก้ไม่ทันนะฮะเรามาดูกลุ่มที่ดีที่สุดฉุดไม่อยู่ก่อนนะครับ ราศีแรกได้แก่ราศีมังกรได้ไพ่ The Empress นะฮะหรือไพ่พระราชินี สัปดาห์นี้การงานการเงินสำเร็จและมั่นคงนะฮะอาจจะมีบุตรนะบางดวงชะตา ราศีที่ 2 คือราศีเมถุนได้ไพ่ The Emperor นะหรือไพ่พระราชา การงานการเงินสำเร็จและมั่นคงนะฮะราศีที่ 3 นะครับคือราศีกันนะฮะราศีกันได้ไพ่ The Star บ่งบอกโชครักเงินทองสัปดาห์นี้มาแน่นอนนะราศีที่4นะฮะราศีพฤศจิกนะฮะได้ไพ่ The Sun The Sun บ่งบอกว่าสำเร็จสมหวังทุกอย่างห้ามใจร้อนอย่างเดียวนะฮะ เรามาดูราศีปานกลางกันนะครับ ราศีปานกลางราศีแรกได้แก่ราศีพฤษภได้ไพ่พระสังฆราชจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือให้เชื่อผู้ใหญ่สัปดาห์นี้ดีแน่นอนนะราศีที่2คือราศีธนูได้ไพ่ The Chariot วางแผนดีๆเรื่องเงินเรื่องบ้านนะหรือมีคนที่มีสีมีสันมียศตำแหน่งมาชอบมาช่วยเหลือราศีที่3คือราศีกรกฎได้ไพ่ Judgment บ่งบอกว่าให้ทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรเยอะๆสัปดาห์นี้จะดีแน่นอนนะครับและราศีที่4คือราศีมีนปลายสัปดาห์จะมีผู้หลักผู้ใหญ่มาช่วยเหลือและอุปถัมภ์ครับเรามาดูราศีกันเอาไว้แก้ดีกว่าแย่แล้วแก้ไม่ทันนะ ราศีแรกคือราศีกุมได้ไพ่ Wheel of Fortune นะฮะเร่งทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรเยอะๆแล้วเดี๋ยวจะดีราศีที่2คือราศีตุลนะได้ไพ่ The Fool ไพ่ The Fool บ่งบอกว่าจะหมดเงินด้วยการเที่ยวเตะหรือซื้อของสวยของงามราศีที่3คือราศีเมษได้ไพ่ Hanged Man นะฮะให้เชื่อผู้หลักผู้ใหญ่ดีเดี๋ยวจะตกงานได้นะสัปดาห์นี้ราศีที่4คือราศีสิงห์นะฮะราศีสิงห์ได้ไพ่ Temperance สัปดาห์นี้สวดมนต์เยอะๆนะครับกรวดน้ำบ่อยๆให้เจ้ากรรมนายเวรนะแล้วเดี๋ยวมันจะดีอันนี้คือรู้กันเอาไว้แก้นะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับคือการพยากรณ์จากผมศรรัก ลิเกนักพยากรณ์เชื่อสิเป๊ะ